สามารถเป็นไปได้ ตรงนั้นเป็นด้วยอะไรไม่ใช่น่ากลัว ขนลุกขนชันไม่ใช่อาการน่ากลัวอย่างเดียวไม่ใช่อาการผิดปกติของจิต แต่เป็นเรื่องของปีติ <coughs> ปีติที่มันแผ่ซาบซ่าน อาจจะมีภาวะมากกว่านี้เวลาแผ่เนี่ยเย็นทั้งตัวเลยเย็น บางบท และอาจจะไม่ใช่ทุกบท และบทที่ไม่เคยเป็นก็จะเป็น ซึ่งไม่แน่นอนแล้วแต่กำลังของแต่ละวันไม่เท่ากันของการแผ่ ถามนี้ก็ตอบ ว่าเป็นเรื่องของกำลังปีติ
อาจารย์คะ เพราะว่าไม่ให้แผ่ไม่ให้เพศตรงข้ามเล่นพระอาจารย์ ก็แผ่ไม่ได้
ในส่วนของครูบาอาจารย์เนี่ย มันก็ล่อแหลมในส่วนของการแผ่เช่นเดียวกันท่านจึงจะให้เลี่ยงให้เป็นผู้ที่มีพระคุณก่อน ตามลักษณะของบท แผ่5บทเนี่ยเป็นการแผ่เมตตาเทียมนะ ไม่ใช่เมตตาแท้ ยังไม่มีภาวะ เขาให้เป็นเรื่องของเริ่มต้นคือบริกรรมภาวนาก่อน ต้องมีอารมณ์เป็นบริกรรม บริกรรมภาวนา แล้วค่อยไปขึ้นอุปจารภาวนา ในเรื่องของการแผ่เมตตาในบุคคลอื่นซึ่งเป็นบทที่เป็น อโนทิโส ภารณาโอทิโสภารณาเจาะจงก็ไม่เจาะจง5บทกับ7บทเป็น12อันนั้นถึงจะเป็นตัว กำลังเมตตาแท้ ก็จะเริ่มชัดเจนขึ้น ถ้าแผ่เบื้องต้นนี้ไม่ดีพอ ขึ้นแผ่เมตตาแท้เนี่ยไปได้ไม่ไกลไปได้ไม่ละเอียดติดติดขัดขัด จะมีอุปสรรคเดี๋ยวลำดับให้ฟัง พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะการแผ่ในบทที่เป็นผู้ปฏิบัติร่วมกันมันคือการคุ้มครองและก็ป้องกันถ้อยทีถ้อยอาศัยในเบื้องต้น ถ้าไม่ละเอียดพอหรือไม่มีความเป็นไป ที่เป็นเมตตาจริงๆจะเกิดความขุ่นข้องหมองใจและกระทบกระทั่ง อันนี้เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล ท่านให้เลี่ยง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วในบุคคลที่นั่นให้เลี่ยงเลยเลี่ยงไปแผ่ในมุมที่ เป็นคนที่เป็นกลางๆก่อนยังไม่ให้แผ่เวรีบุคคลที่กระทบกระทั่งนั้นกัน บทนี้สำคัญ ต่อไปแผ่ให้กับ แม่ครัวหรือผู้ที่มา ส่วนหนึ่งเป็นการอุ่นเครื่องเห็นทุกวันแม่ครัวเห็นทุกวันคนงานคนที่ช่วย เหลือดูแลเราไม่ได้จ้างไม่อะไรซึ่งแต่ละสำนักก็จะมีทุกที่ เขาเหนื่อยตื่นก่อนเราเตรียมอาหารทุกอย่างเตรียมนู่นนี่นั่น ต้องละงานที่สำคัญมากสำคัญน้อยมาทำอาหาร ทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ เขาปฏิบัติต่อเนื่องอย่างกับเรายังไม่มีเวลาเขาก็เลยช่วย การทำทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยความตั้งอกตั้งใจควรแผ่ให้เพื่อป้องกันการติฉินนินทา การว่าการ อิ่มการพอไม่พออาหารมากอาหารน้อยให้กำหนดให้หมด ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเหมือนน้ำรั่วเหมือน บ้านที่มีรอยรั่ว สิ่งเหล่านี้ ถึงก็ป้องกันหมดทุกเหตุทุกผล มีที่ไปที่มาหมด เมื่อไม่แผ่เมื่อไม่มีจิตใจอ่อนโยนส่วนอื่นมันจะเข้ามาแทรกแทนที่ เอาแค่ตรงนี้นะพอสั้นๆต่อจากบทตรงนี้แล้ว5บทเมื่อคนแผ่ได้สมบูรณ์แล้วถ้าจะแผ่ต่อไปอีกท่านก็ขยับ ใหม่ๆก็จะแผ่ เป็นลักษณะแบบนี้ก่อนต่อไปก็เป็นกลุ่มญาติพี่น้อง ให้ไปที่ญาติที่เราคุ้นชินเห็น นึกปุ๊บญาติเนี่ยนะนึกปุ๊บเนี่ย3 คน 5 คน นึกปุ๊บแล้วเห็นหน้าเขาเลย แล้วคุ้นชินเป็นมิตรแผ่ให้คนนั้นก่อนเลย ญาติพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรก็ได้เป็นญาติชื่อว่าญาติ เห็นปุ๊บเนี่ยน้อมนึกปุ๊บขอให้ญาติเห็นชื่อ เห็นหน้านึกชื่อแผ่เห็นหน้านึกชื่อแผ่ ขอให้มีความสุขพ้นทุกข์ขอให้มีความสุขพ้นทุกข์ขอให้มีความสุขพ้นทุกข์แล้วก็เกี่ยว ในบทต่อไปก็เป็นเรื่องของเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทถ้าเป็นเพื่อนที่มันจะมีเพื่อนแบบภาพเก่ากับภาพใหม่ซึ่ง ถ้าแผ่ปุ๊บจะจำได้บางคนสงสัยว่าไม่สามารถที่จะเห็นคนในปัจจุบัน ความประทับใจและเมตตาความรักที่เคยมีต่อกันและเพื่อน มันมีเป็นบางคน พอบอกว่าขอให้เพื่อนเนี่ยนึกวุบ มันจะหาก่อนสำรวจก่อนใหม่ๆหาและเป็นภาพเดิมสมัยเด็กๆเคยเล่นกันยังไงเคยยิ้มให้กันยังไงขึ้นมาเลย ภาพเดิมนั่นแหละคือ ปิยมนาปสัตวบัญญัติที่ดีที่สุดมันเริ่มเป็น เมตตาแท้แล้ว พอเห็นปุ๊บเด้งขึ้นมาปุ๊บแผ่เลย นึกชื่อแผ่นึกชื่อแผ่ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น แผ่เลยรีบแผ่รีบแผ่ให้ต่อเนื่องต่อเนื่องจากบทแรกขึ้นไปจากตัวเองขึ้นไป แม้จะเป็นภาพเก่าไม่ต้องสรรหาไม่ต้องปรุงแต่งปล่อยเห็นยังไงไปอย่างนั้นเห็นยังไงไปอย่างนั้นเห็นยังไงไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยจาก ใบหน้านั้นยิ้มและเคลื่อนไหวได้ รูปที่เป็นเพื่อนเด็กๆหรือว่าไม่ได้เจอกันนานแล้ว ยิ้มได้ เคลื่อนไหวได้ หรือบางส่วนบางบทแผ่ให้กับสัตว์ ควายยังยิ้มเลยแผ่ให้เพราะอาจารย์เนี่ยแผ่นะ ที่จากที่ มันไปเจอนะ ตามกำลังลำดับไปเรื่อยๆที่แผ่หมูนี่หัวล่อใหญ่เลย แผ่หมูอ่ะ
แผ่วัว
หมูหัวล่อยิ้ม
แผ่วัว วัววิ่งมา
จิตมันจะมีความคุ้นชินต่อแผ่ให้บทสัตว์เดรัจฉาน อันนี้เป็นตัวส่วนหนึ่งนะเอาต่อไปแผ่ให้คนที่รู้จัก คนที่รู้จัก ใครที่รู้จักปุ๊บพอบอกว่าคนที่รู้จักเนี่ยจะต้องครูบาอาจารย์จะต้องอธิบายก่อนนะคนที่รู้จักต้องเป็นไม่ใช่เวรีบุคคลนะ คนที่รู้จักและคุ้นมันจะมีจิตที่คุ้นชินรู้จัก ปุ๊บแผ่เลยเห็นหน้าแผ่เลยเห็นหน้าแผ่เลยเห็นหน้าแผ่เลย ขอให้มีความสุขพ้นทุกข์เห็นชื่อเห็นหน้านึกชื่อแผ่เห็นหน้านึกชื่อแผ่ถามว่าทำไมต้องให้นึกชื่อ และเห็นหน้าและแผ่ มันจะได้ครบ องค์ของอารมณ์ ในการที่ให้จิตกำหนด และเดี๋ยวจะมีผลต่อไปนะ เห็นหน้าแผ่นึกชื่อเห็นหน้าแผ่นึกชื่อทั้งหมดทุกบทที่ผ่านมา แผ่ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปพอถึงถ้าสมมุติว่าวันนี้แผ่ถึงแค่คนที่รู้จัก แผ่ได้แค่วันนี้ ครึ่งชั่วโมง ซึ่งใหม่ๆมันจะแผ่ ได้ ช้ามาก พอวันต่อๆมาก็จะเริ่มไวขึ้นไวขึ้น5 บท7 บท8 บทที่บอกมาเมื่อกี้เนี่ยนานๆเขาก็จะเหลือแค่10 นาที ท่านก็จะเพิ่มบทอื่นให้เพิ่มบทเข้าไปเพิ่มบทเข้าไป เพิ่มหรือไม่เพิ่ม ก็ขึ้นอยู่กับ พระวิปัสสนาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านก็จะดู บางคนเพิ่งจะมาเริ่มแผ่เอาแผ่ไปเลยไปแล้วเลยคนอื่นไปก็มี บางคนก็ช้าย่ำอยู่กับที่เพราะไม่ไปไม่รู้จัก บางบท บางข้อมูลที่ท่านให้มันหาไม่เจอคนบางคนหาไม่เจอก็มี ก็ต้องแก้ ต่อไปคนที่เกลียด คนที่เกลียดเราคนที่ไม่ชอบเรามันจะเริ่มมีกำลังมากขึ้นแล้ว แต่นี่ไปแผ่ให้คนที่เกลียดและไม่เกลียดถ้าหากว่าแผ่แล้วจิตเป็นกลางๆใช้ได้ ใหม่ๆมันก็จะเอียงนั่นหน่อยแผ่ให้ อาศัยใบหน้าที่ คุ้นชินมาตั้งแต่มันเป็น บริกรรมนิมิตมาแล้ว อุคคหนิมิตต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอุคคหนิมิต มันจะเห็นแป๊บแวบเดียวแล้วไวมากเห็นแวบแล้วแผ่เห็นแวบแล้วแผ่ บทที่เริ่มยากขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบกำลังของเมตตาก็คือคนที่เกลียดเรา คนที่ไม่ชอบเราแผ่ให้ มันก็จะเริ่มสะดุดบ้างเริ่มผ่านได้บ้าง ตรงนี้ขึ้นอยู่กับกำลังของแต่ละคน ถ้าสามารถแผ่ให้ได้ ก็ผ่านไปบทอื่นและก็ต้องทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะ และต่อไป ยกรวมเลย ทั้งหมดที่แผ่มาจะเป็นพ่อแม่จะเป็นตัวเราจะเป็นญาติจะเป็นเพื่อน จะเป็นคนที่รู้จักคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบ จะรวมใหม่เป็นบทชายทั้งหลาย ถ้าโยคีเป็นชายจะต้องไปแผ่ให้ชายก่อนและแผ่ให้หญิงที่หลังถ้าโยคีเป็นหญิงแผ่ให้หญิงก่อนและแผ่ชายที่หลัง เพื่อป้องกัน เขาไม่ได้แผ่เริ่มเฉียว ถ้าไม่มีกำลังติดกับเป็นตัณหาเป็นราคะเกิดแล้วแก้ยาก มันนอนเนื่อง ยิ่งแรง สมาธิยิ่งแรงอินทรีย์ยิ่งแรงราคะเหล่านี้ยิ่งเกิดมากเกิดแรงมาก เกิดแรงถึงขนาดใจเต้นตึบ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 เลย อันนี้พูดเป็นเชิงเล่าให้ฟังนะ ว่า วิธีการปฏิบัติ โอกาสในการปฏิบัติที่หลายๆสถานที่เขาทำแบบนี้สอนแบบนี้ ต่อไปให้แผ่ อย่างเรานะแผ่หญิงทั้งหลายก่อน ขอให้หญิงทั้งหลายกลุ่มเดิมๆด้วยซ้ำ คัดเป็นหญิงหมดเลยขอให้หญิงทั้งหลาย มีความสุขพ้นทุกข์ หญิงเนี่ยเป็นอิทธิภาวะ เป็นอิทธินทรีย์ ในหมวดของอินทรีย์22ซึ่งเป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน แต่ตัวนี้มันเป็น สมถะ การแผ่ตัวนี้เป็นสมถะ การเข้าการออกเท่านั้นจึงจะ เป็นวิปัสสนา แต่ในขณะที่กำลังลำดับไปเนี่ยเป็นสมถะ และในขณะที่แผ่อยู่เนี่ย มันจะแผ่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือไม่เกินชั่วโมงต้องให้จบ ถ้าไม่จบ อุปสรรคมันมีคือเวทนาอันนี้จะพูดไปทั้งหมดเล่าให้ฟังไปทั้งหมด คือเวทนาที่มันเกิดขึ้นแล้วมาขวางทำให้แผ่ไม่ได้ ปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยแผ่ไม่ได้มันขวางอย่างนี้ต้องเลิกออก เวลาแผ่ต้องแผ่อย่างรวดเร็วคือเป็นสมาธิหมดแน่นเลยเป็นสมาธิ ถ้าไม่ปฏิปต่อและไม่มีกำลังพอเวทนาจะเกิด แล้วแผ่ไม่ได้ ก็ต้องออกวันต่อไปก็ต้องทำใหม่ทวนบทใหม่นี่หมด อย่างรวดเร็ว บางทีเวทนาก็จะเกิดอ่อนๆแต่ว่ามันมีภาวะของมัน มันจะเกิดบางที อันนี้ก็บอกให้ฟังส่วนหนึ่งนะ ต่อไปก็แผ่ชายทั้งหลายขยับทั้งหมดเลยใกล้ๆเอาแค่พอถึงนึงก่อนแผ่ชาย หญิงทั้งหลายชายทั้งหลาย พอหญิงทั้งหลายชายทั้งหลายเนี่ยเริ่มขยับ สมมติว่าวันนี้แผ่อยู่ใกล้ๆต่อไปก็เริ่มขยับไปทั้งหมู่บ้าน หมู่บ้านให้จำเส้นทางคุ้นๆจิตมันจะคุ้นชินกับ สถานที่ที่เราเคยใช้ชีวิตและไปมาหาสู่ มันจะไปตามนั้นก่อน จำบ้าน จำสถานที่ เหมือนนั่งรถ เคยเรานั่งรถใช่ไหมเหมือนนั่งรถเนี่ยแผ่เหมือนนั่งรถ ผ่าดูไปเห็นจำสถานที่ต่างๆได้หมด แล้วเข้าไปแวะดูในบ้านในช่องมาค้นหาด้วยนะ อาการค้นหาตามบ้านตามเรือนตามนั่นที่ค้นชินเห็นหน้าแผ่สำหรับหญิงทั้งหลายนะ แล้วก็ชายทั้งหลายแผ่บทต่อเนื่องกัน พอหนักเข้ามันจะ เร็วขึ้นและไม่เห็นหน้าแต่รู้ว่ามีกลุ่มคนเหล่านี้อยู่ แสดงถึงว่านิมิตเนี่ยเปลี่ยนไป ไม่ใช่บริกรรมนิมิตบริกรรมนิมิตมันต้องตามต้องตามต้องเกาะต้องแผ่ต้องออกชื่อ ต้องนึกหน้า พอหนักๆเข้าบริกรรมนิมิตเหล่านี้ มันใสขึ้น เส้นทางต่างๆมันก็เป็นความชำนาญขึ้นมันเปลี่ยน เป็นเร็ว เห็นเร็วแต่ผ่านและใส ไม่สงสัยไม่สะดุดไม่หยุดไม่คุย ใหม่ๆหยุดคุย บางทีไปติดบางครั้งติด อยากให้เขาได้อยากให้เขามีความสุขมากมากเกินการแผ่ คือเป็นตัณหาในการแผ่ ใส่เข้าไปคุ้นเจอคนนี้มากคุ้นมากรักมากแผ่ใหญ่เลย หลง แต่พอนานเข้ามาก็จะ ปรับตัวมันไปเองไวขึ้นเร็วขึ้น อย่างแผ่ให้หมู่บ้านเนี่ยสี่ทิศอย่างเงี้ยนะแผ่ขอให้ชายทั้งหลาย ปลื้มมีความมีสุขพ้นทุกข์ดัน ไปกลางระหว่างกลางทางแผ่ครั้งแรกเนี่ยไปแค่หน้าวัด แผ่ต่อไปเข้าไปในหมู่บ้านแผ่ต่อไปไป เลยเป็นตลอดนู่นยันเหนือนู่นแผ่สุดปื้อแล้วก็ไปทางอื่นบ้าง อันนี้เป็นต้นนะ ต่อไปในเรื่องของ บทต่อไปให้แผ่ให้ผู้เป็นใหญ่ ผู้เป็นใหญ่ผู้เป็นใหญ่ก็คือคนที่มีหน้าที่ตำแหน่งการงานเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นอบต.เป็นอะไรเงี้ยพอบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยผู้เป็นใหญ่เนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันคือส่วนราชการในท้องถิ่น แผ่ใกล้ๆก่อน ถ้าเป็นพระเนี่ยก็แผ่เจ้าวาด เจ้าว่าเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอมีการย่อยไปตามอาการ ของภาวะความเป็นอยู่ด้วยนะอย่างฆราวาสทั่วไปก็แผ่ให้ผู้ใหญ่กำนัน อบต.นายกผู้ว่าแผ่ขึ้นไปนายกรัฐมนตรีข้าราชการแผ่ไปเท่าที่รู้แผ่ไปนึกภาพแวบหนึ่งแผ่ไปแผ่ไปตอนแรกมันก็จะนึกก่อนเป็นบริกรรม เป็นบริกรรมนิมิตก่อนหนักๆเข้าก็เป็นอุคคหนิมิตติดตาแวบ แวบเดียวผ่าน แล้วเก็บรายละเอียดได้ชัดบ้างไม่ชัดบ้างไม่ถือเป็นประมาณ แต่ขอให้อาการเหล่านั้นปรากฏแก่จิตและขอให้จิตน้อมไปสู่อาการเหล่านั้น มันจะเป็นสองอย่างนะจิตน้อมไปสู่อาการอาการน้อมมาสู่จิต แผ่ได้อย่างรวดเร็วจำกลุ่มได้ว่าคือใครบ้างใครบ้าง ไม่ควรขัดตกบกพร่องไม่ควรข้ามไม่ควรหยุดแวะคุยไม่ควรสนใจมากเกินเหตุให้แผ่อย่างเดียวแผ่ไปข้างหน้าอย่างเดียว แผ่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 นั่นหนักเข้าไม่ต้องคุยไม่ต้องพูดไม่ต้องทำความรู้จักไม่ต้องพิจารณามากเห็นเป็นลางๆเป็นความใสเป็นเส้นทางที่คุ้นชิน นิมิตนั้นเปลี่ยนไปจาก บริกรรมนิมิต และอุคคหนิมิตติดตานั่นนะเข้าเป็นปฏิภาคนิมิตใส เป็นเส้นทางใสแวบเดียวจำได้เลยแล้วเร็ว แต่ละบทที่ผ่านมาเนี่ยต้องแผ่ให้ในส่วนที่กำหนดเวลาไม่นานแล้ว อย่างเช่น ครูบาอาจารย์สั่งว่าภายใน1 ชั่วโมงต้องให้จบให้หมด และเพิ่มบทเข้าไปไอ้บทที่เพิ่มก็ต้องให้จบใน1 ชั่วโมงอีกอย่างเช่นผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายและผู้ถูกปกครองทั้งหลาย แผ่คู่กันไปด้วยนะ ผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้าน ก็นึกถึงลูกบ้านไปด้วย กำนันก็นึกถึงลูกบ้านไปด้วยนายกก็นึกถึงผู้ เป็นชาวบ้านไปด้วย ผู้บริหารประเทศก็ประชาชนโดยทั่วไปด้วย พระมหากษัตริย์ก็พระสงฆ์นิกรด้วยแผ่เป็นคู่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 กันไป แผ่บทแรกก่อนและแผ่บทผู้ถูกปกครองเนี่ยไม่ใช่ผู้เป็นใหญ่เนี่ยอีกบทหนึ่ง มันจะเป็นเรื่อง อริยาอนาริยา ผู้เป็นใหญ่ ผู้ปกครองและไม่ใช่ผู้เป็นใหญ่ ต่อไป จากนั้นแล้วเขาให้แผ่ออกไปไกลอีกนะออกไปนู่นเลยรอบ ออกนอกจังหวัดไปประเทศ พอมากขึ้นก็แผ่ข้ามบทด้วยอาศัยความเร็วที่มีความคุ้นชินอยู่แล้วเนี่ยข้ามไปสู่ประเทศอื่นๆถ้ากำลังไปไวทะลุ ไปประเทศอื่นที่จิตมีความคุ้นชินแผ่ไปเลย ตรงไหนตรงไปเลยพรวด นะ เป็นส่วนหนึ่ง ต่อไปจากส่วนนั้นแล้วให้กำหนดแล้วก็แผ่ จากกลุ่มที่เป็นผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายและผู้ไม่ใช่ผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายส่วนหนึ่ง จากนั้นก็แผ่ให้กับ พระอริยะ บุคคล ซึ่งต้องน้อมจิตไปขอให้ พระอริยะทั้งหลาย แล้วก็แผ่ออกไป ในทิศ ในส่วนที่ การน้อมจิตออกไป เจอไม่เจอไม่เป็นไรให้บริกรรมในส่วนตรงนั้นไป ให้พระอริยะทั้งหลายแต่สำรวจในรอบตัวก่อน สำรวจในรอบตัวก่อน ใกล้ๆผู้ปฏิบัติเดียวกันก่อน ขอให้พระอริยะทั้งหลายมีความสุขพ้นทุกข์ ขอให้พระอริยะทั้งหลายมีความสุขพ้นทุกข์ แล้วขอให้ปุถุชนทั้งหลายมีความสุขพ้นทุกข์อีกบทหนึ่งต่อเนื่องกันไป นะ แผ่ออกไปไกล แต่ละกลุ่มที่พูดมาหลังๆเนี่ยเริ่มขยับไปสู่ รอบทั่วประเทศทุกภาคและออกไปต่างประเทศรอบโลกหมุนเวียนไปวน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 ไป ออกสู่ทิศต่างๆแต่ละบทแต่ละบท พอต่อจากส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ กลุ่มปุถุชน ต่อจากอริยะก็เป็นปุถุชนขอให้ปุถุชนทั้งหลายมีความสุขพ้นทุกข์ ขอให้ปุถุชนทั้งหลายมีความสุขพ้นทุกข์ พอ ต่อจากปุถุชนทั้งหลายก็ขึ้น เทวดา เทวดาแผ่ให้เทวดาซึ่งแตกต่างจากบทเทวดาที่อยู่ รักษาตัวเองคือแผ่ไปเลยมอง น้อมจิตที่เป็นเทวดา แผ่ด้านหน้าเนี่ยก่อน โดยปกติก็จะแผ่ตะวันออกก่อน แผ่ทางตะวันออกก่อน ขอให้เทวดาทั้งหลาย ก็ น้อมจิตไปดูตามต้นไม้ ตามศาสนสถานตามป่าตามภูเขาแผ่ เหมือนวิ่งรถที่บอก มันจะไปเองไปตามแนวทิวไม้ทิวอะไรทิวอะไรไป แล้วแต่กำลังจิตบางทีไปช้าเหมือนเดิน บางคนแผ่เหมือนเดินบางคนแผ่เหมือนนั่งรถ บางคนแผ่เหมือนบินเลย ปลื้ด <laughs> ด้วยความไว รอบ และจำได้ด้วยว่าตรงไหนมีไม่มีมันจะมีภาวะของความรู้สึกมีไม่มี ก็แผ่ขอให้เทวดาทั้งหลาย มีความสุขพ้นทุกข์แผ่แผ่แผ่ ใหม่ๆก็จะหาตาม ศาสนสถานก่อน ไปโฟกัสตามวัดใหญ่ๆตามสถานที่อาคารใหญ่ๆก่อนแผ่รอบไปออกข้างนอก พอคุ้นชินในลักษณะแบบนี้แล้วครับแผ่ออกทิศ ตะวันออกก่อน รอบทุกบทที่ผ่านมาที่บอกอุ่นเริ่มปูทางตั้งแต่ตัวเองก่อนแล้วก็บิดามารดาเทวดาผู้ร่วมปฏิบัติ เจ้าภาพทั้งหลาย แล้วก็เป็นในส่วนที่ เริ่มไปที่ชายหญิง ญาติคนรู้จักคนที่ชอบไม่ชอบ แผ่ออกไปเรื่อยตลอดไปตามทิศต่างๆ วันหนึ่งจบ กว่าจะจบนะ ใหม่ๆ ตะวันออกก่อน พอวันที่สองก็แผ่ตะวันตก ในบทที่บอกมาแล้วก็จะเพิ่มบทเข้าไปอีก จากส่วนที่ เป็น ปุถุชนก็จะเพิ่มขึ้นไปนะ ต่อไปก็เป็น เทวดา เทวดานี่จะแบ่งตอนในการ แผ่เป็นเทวดาภาคพื้นธรรมดาเนี่ยแผ่ไปก่อน พอต่อไปก็ขยับ มีกำลังทีนี้แผ่ยากจากบทเทวดาเริ่มแผ่ยาก คือแผ่ดันขึ้น ดันขึ้นเทวดาภาคพื้นธรรมดาโดยทั่วไปในระนาบแนวตรงเนี่ยแผ่ พอ ขยับเปลี่ยนกลุ่มเป็นเทวดา ชั้นสูงขึ้น ชั้นสูงขึ้นก็จะแผ่ให้ แผ่ขึ้นข้างบนแนวบนแนวสูง แผ่ดันขึ้นแผ่ดันขึ้น ถึงพรหม และถึง อรูปพรหม การที่จะเข้าใจในแต่ละบทนี้ได้ขึ้นอยู่กับว่าบทอื่นๆมันมีกำลังส่งมามันมีอาการ มันมี นิมิต มันมีอารมณ์ที่เป็น ที่อาศัยของจิต เป็นสิ่งที่จิตรับรู้ได้ที่น้อมไปสู่อารมณ์อารมณ์น้อมมาสู่จิต พอบอกจากไหนปุ๊บมันจะเติมทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วก็ให้ไปตามทิศพุ่งพุ่งจากทิศตะวันออกก็ไปทิศตะวันตก จากทิศเหนือก็ไปทิศใต้แล้วก็มาตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ และข้างล่างและข้างบน ส่วนเทวดาเนี่ยก็จะแผ่ขึ้นข้างบนแผ่ขึ้นข้างบนแผ่ขึ้นข้างบน แล้วก็ไปจนถึงพรหมโลก พอเริ่มแผ่เทวดาเนี่ยก็แผ่ออกนอกจักรวาล ออกนอกจักรวาลคือออกนอกโลกเรา กำลังเหล่านี้ไปได้ไม่ได้บางคนก็ไปไม่ได้นิ่ง ไม่รู้ว่าไปยังไงก็ต้องกลับมา ทวนมาส่ง วิธีการต่างๆขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์แล้วว่าเพิ่มอะไรบ้าง ต้องทำยังไงบ้างบางทีถึงขนาดต้องบอกว่ากลับไปกำหนด อยากลุกอยากนั่งอยากหยิบอยากจับ เพิ่มชั่วโมงในการเดิน ถ้าแผ่ แบบเนี้ยจะต้องเดิน2ชั่วโมง เดินจงกรมนะ2ชั่วโมง ถ้าไปเข้าห้องน้ำต้องมาเพิ่มไปเข้าห้องน้ำ15นาที5นาที10นาทีต้องมาเพิ่มเดินต่อ ให้มันได้เต็ม2ชั่วโมงในขณะที่เดิน2ชั่วโมงแล้วต้องนั่งทันที ถ้าไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันก็จะผิดธรรมชาติเพราะฉะนั้นต้องวางแผนมาก เรื่องกิน เรื่องบริโภค เรื่องพูดเรื่องคุย ถ้าใครยังเก็บได้ไม่หมดไม่รอด จึงเหลือไม่กี่รูป <laughs> จึงเหลือไม่กี่รูปที่สามารถแผ่ได้ เพราะว่า1บัลลังก์เนี่ย จะใช้เวลาถึง5ชั่วโมง6ชั่วโมงณตอนนี้ใช้เวลาถึง5ชั่วโมง6ชั่วโมงเดิน2นั่ง3บางทีเดิน3นั่ง4นั่ง5ในรายละเอียด ซึ่งเป็นเรื่องที่ แล้วแต่ครูบาอาจารย์จะแนะนำ แล้วก็บอกการที่จะไปเจออารมณ์เหล่านี้เจออาการเหล่านี้ บทที่ตกใจและก็น่ากลัว ขอข้ามไปหน่อยบทที่ตกใจและก็น่ากลัวก็เป็นบทเวลาแผ่ให้วินิปาติกา ที่เป็นเปรต เขาจะให้แผ่ให้สัตว์เดรัจฉานก่อน แล้วก็แผ่ให้กับเปรต ให้รอบทิศเลย แผ่เส้นทางเดิม เหมือนกับแผ่ให้เทวดา เหมือนกับแผ่ให้ชายและหญิง เป็นเส้นทางเดิมแต่เปลี่ยนเพิ่มบทเข้าไปบทเหล่านั้นที่บอกมาต้นๆยังคงอยู่ แต่ต้องแผ่ให้เร็วขึ้น เพราะมันมีความชำนาญนิมิตมันต่างกันนิมิตมันใสขึ้น ความคุ้นชินความรวดเร็วกำลังการแผ่มันไปไวขึ้น พรวดเดียวข้ามเลยบางที บางคนก็ครึ่งเดียวบางคนก็เป็นตอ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 นบางคนก็หยุด แล้วแต่ก็ต้องไปซ่อมการหันการมองการหยิบการจับการเคี้ยวอาหารอีก สอดคล้องกันหมดเลยทั้งหมด ตัวผู้ปฏิบัติ ที่มีศรัทธาพอมีอินทรีย์มากพอเนี่ยจะเติบโตไปได้มาก อันนี้เล่าเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไปในรายละเอียดได้เพราะ มันมีข้อจำกัดเรื่องการพูดการเล่า แต่ว่าเล่าให้ฟังว่า พอแผ่ในแต่ละบทแผ่ให้กับ วินิปาติกาเนี่ยเปรต พอแผ่วันแรกที่แผ่ให้เปรต มันไม่ได้ออกพ้นไปไกลเลยนะแผ่ไปแค่ที่ หลัง แถบด้านห้องน้ำของที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม ตรงช่วงครัว